แต่งงานกันมาหกปี ทุกวินาทีหลังแต่งงานผมรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขากำลังซื้อผัก
พี่
และต่อรองราคากับพ่อค้า
มีห้าบาทได้ป่ะช้ำหมดแล้วเนี่ย
เหมือนเดิมทุกครั้ง
เฮ้ย ไม่ได้อะยี่สิบแหละมา
และก็ใส่ชุดเดิมๆ
โอ้ยห้าบาทแหละ
อืม เฮ้ย
เอามา เอาอืม
เฮ้ยตังค์ยังไม่ได้จ่ายเลยอะไรวะ
โอนไปแล้วนะพี่ขอให้เจริญเจริญล่ะ
เฮ้ยห้าบาทเองเหรอ อุ้ย
เข้าหมู่บ้านแล้ว ก็ให้ผลไม้รปภเหมือนเดิม
พี่ยามาเร็วซื้อส้มมาฝาก เร็ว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  นี่ อืม
โอ้ขอบคุณครับ
อืมไม่เป็นไรหรอกนะพี่ทำงานเหนื่อยขนาดนี้แค่ส้มเองเอ้ย เอาไปอีกลูกเอาไปกิน
ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะคะ
พอกลับถึงบ้าน ก็ทำข้าวผัดเหมือนเดิม ดูทีวีช่องเดิมๆ บอกตามตรง ชีวิตหลังแต่งงานของผมโคตรผิดหวังเลย เขาไม่ใช่ภรรยาที่ทำให้ผมพอใจ และความรู้สึกของผมเริ่มหมดไปจากตัวเขาแล้ว
กับข้าวใกล้เสร็จแล้วนะพี่เดี๋ยวพี่ลงไปรอข้างล่างได้เลยหนูขอเก็บให้นอนแป๊บนึง
อือหือ นิ้งพี่ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าข้าวผัดไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะมันเค็มอ่ะ
เค็มเหรอ ไหน ไม่เห็นจะเค็มเลย แล้วพี่จะไปไหนไม่กินเหรอ
ไม่หิว
เอาแล้วทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกเนี่ยจะได้ไม่ทำเยอะเฮ้ยเสียดายทำมาตั้งเยอะ ไม่เห็นเค็มเลยเฮ้ย
เราใช้ชีวิตกันแบบน่าเบื่อมาก นอกจากทำงานก็กินข้าวนอน ชีวิตของพวกเราตอนนี้ก็เหมือนน้ำที่เน่านิ่งๆมีแต่จะเหม็นกันไปวันๆ
เฮ้ยพี่จะทิ้งทำไมเนี่ยเหลืออีกตั้งเยอะแล้วนิ้งบอกไปตั้งหลายรอบแล้วใช่ไหมว่ายาสีฟันอะห้ามบีบจากตรงกลางพี่ต้องบีบจากข้างล่างขึ้นข้างบนแบบนี้ทำไมพี่สอนไม่รู้จักจำเลยเนี่ย
ว่ากันว่าการแต่งงานหลังปีที่เจ็ดมันยากมาก ใช่อย่างที่เขาว่ากันจริงๆ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าความรักของเราสองคนเนี่ย มันเป็นความน่าเบื่อไปแล้ว
ที่รัก ดูหนังเรื่องนี้ดิโคตรตลกอ่ะ
นิ้ง ดูหนังเรื่องเดิมทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อมั้างเหรอวะ
ไม่เบื่อ เอ้ยพี่ พรุ่งนี้พี่มีนัดกินข้าวกับซีอย่าลืมนะ
โอ้โหสวยครับ อืมอ่า
ซี ไม่เจอกันนานคุณดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
มันแน่อยู่แล้วครับซีเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่งแถมการงานกับการใช้ชีวิตเนี่ยไม่เคยขาดเลยนะครับ
เป็นเพราะคุณไงคะ คุณช่วยดูแลบ้านทำให้ฉันออกไปทำงานได้อย่างสบายใจ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ อ้าว
เฮ้ย ขอโทษทีนะทุกคน พอดีติดธุระที่บ้านอ่ะ ก็เลยมาช้านิดหน่อย
รีบนั่งสิ
นิ้ง ขนมปังนั่นน่ะ ไม่ได้มีไว้กินนะ มันมีไว้ซับน้ำมันที่ตะเกียบอะ กินไม่ได้
อ้าวเหรอ
อิ่มกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงเองนะ ห้ามแย่งจ่ายล่ะ
น้อง ขอกล่องใส่อาหารกลับบ้านหน่อย หุยกับข้าวเลยเยอะขนาดเนี้ย ทิ้งไปเสียดายแย่เลย
เออใช่ใช่ใช่ใส่กลับบ้านเลยครับโอ้โหเหลือเต็มเลยเสียดายเนาะ
ใช่ไหม ค่ะ นี่ นี่ อาหารพวกนี้นะ ถ้าเราห่อกลับบ้านอ่ะ เก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้เลยรู้เปล่า ใช้ชีวิตคู่เนี่ย อะไรประหยัดได้อ่ะ ก็ควรช่วยกันประหยัด
อันนี้อร่อย
เป็นไรอ่ะ พี่ฟ้า เมื่อกี้ตอนนิ้งห่อข้าวกลับบ้านเนี่ย พี่จะมาหยิกนิ้งทำไม แล้วนิ้งบอกพี่หลายรอบแล้วไม่ใช่หรอว่าเสื้อผ้าที่ใส่แล้วไม่ให้พี่วางไว้บนโซฟามันสกปรกเนี่ยทำไมพี่ถึงยังวางไว้อยู่อ่ะ
นิ้ง เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะ พี่มีคนอื่นเนาะ
เปล่า
แล้วเพราะอะไรอ่ะ นิ้งทำอะไรผิดอ่ะ
นิ้งไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แต่พี่แค่เบื่อ แล้วก็ไม่อยากอยู่กับนิ้งต่อไปแล้ว
พี่ฟ้า เราแต่งงานอยู่ด้วยกันมาหกปี หกปีแล้วนะพี่ พี่คิดอยากจะหย่าก็หย่าง่ายแบบนี้เลยเหรอ ยังไงพี่ควรจะให้เหตุผลนิ้งหน่อยไหมว่าพี่เบื่อนิ้งเพราะอะไรนิ้งทำอะไรผิดอ่ะ ไม่งั้นนิ้งจะไปบอกกับคนที่บ้านยังไงอ่ะพี่
โอเค พี่จะบอกเหตุผลให้ฟังนะ เราอยู่ด้วยกันแต่งงานกันมาหกปี พี่ทำงานกลับบ้านทุกวันก็มีแต่ข้าวผัด ทีวีก็ช่องเดิมๆข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัด แล้วพี่ก็ไม่เข้าใจเลยนิ้งทำไมนิ้งต้องให้ผลไม้รปภด้วยชอบเผื่อแผ่ขนาดนั้นเลยเหรอ และดูนิ้งดิ เวลาอยู่บ้านเนี่ยแต่งตัวซ้ำๆไม่เคยเปลี่ยนเลยด้วยซ้ำ และอีกอย่างเนี่ยทำไมนิ้งต้องมาบังคับพี่ทุกเรื่องเลยเวลาพี่แปรงฟันนิ้งบอกให้พี่บีบยาสีฟันจากล่างขึ้นบนแต่พี่อยากบีบตรงกลางอ่ะทำไมมันเดือดร้อนคนอื่นมากนักเหรอ นิ้ง และชีวิตแบบนี้พี่โคตรเบื่อเลยรู้ปะพี่ไม่อยากอยู่ด้วยแม้แต่วินาทีเดียวเข้าใจใช่ปะ ชัดเจนหรือยังฮะ
ที่แท้นี่ก็คือเหตุผลที่พี่อยากจะหย่าใช่ปะ โอเค งั้นเราหย่ากัน
พี่ฟ้า พี่ฟ้า มานอนทำไมตรงนี้เนี่ย เฮ้ย แหวนแต่งงานอยู่นี่นี่เองอะหนูหาตั้งนาน หนูไปทำงานก่อนนะ
ฮะ แหวนแต่งงานแล้วนี่ เราแต่งงานกันแล้วเหรอ
นี่พี่นอนเยอะจนเบลอปะเนี่ย เราแต่งงานกันมาหกปีแล้วนะ หนูไปทำงานก่อน